สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับวันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับก็กลับมานำเสนอนะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์อีกเหรียญหนึ่งนะครับอ่าเป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นี่ได้รับความนิยมหลากหลายนะครับเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งถ้าทำเหรียญออกมาเนี่ยมีคนมีคน ตามล่าเก็บหากันหมดเลยนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มีคนนิยม แสวงหากันนะครับผมก็เลยนำมาให้เพื่อนดูนะครับ เหรียญปลดหนี้นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับหรือวัดทันทหารนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูเหรียญกันนะครับ ลักษณะเหรียญท่านเป็นเหรียญขนาดไม่ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดเล็กนะครับแล้วก็ เป็นคล้ายๆ กระทะนะครับข้างหลังก็มนนะครับจะเห็นดูอย่างเงี้ยจับดูอย่างเงี้ยเห็นว่ามนนะครับโค้งมนนะครับเหมือนหลังเต่านะครับ นะครับ เนื้อลมมันปูนะครับที่เห็นนะครับเนื้อมนเนื้อลมมันปูที่เห็นนะครับ นะครับผมก็ได้เหรียญ นี้มาสองเหรียญนะครับที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงยานะครับ แล้วก็มีลงยาหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งผมไม่ได้แกะจากเซลล์นะครับ นะครับ เหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู จุดตำหนินะครับของเหรียญกันนะครับ เดี๋ยวดูเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ให้สังเกตไปหูซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดเนื้อเกิดเนื้อนูนขึ้นมาเล็กๆนะจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับปลายเข็มเนี่ยครับข้างๆผมไม่ใช่ใบหูนะข้างๆหูเนี่ยครับ นี่นะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูเหรียญอื่นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะ ดูอีกเหรียญนะครับดูลงยานะครับ ซึ่งมาจากบล็อกเดียวกันละครับเห็นไหมมี นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเพื่อนเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่สองครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่สองนะครับเพื่อน จุดที่สองบนขอบนะครับเนี่ยมีรอยปิ้นตรงนี้นะครับรอยบิ่นตรงนี้นะครับ นั่นเป็นเป็นตำหนิของบล็อกนะฮะดูนะครับ นะครับเพื่อเห็นนะฮะ ดูอีกเหรียญนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ มันเป็นตำหนิของบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทุกเหรียญนะครับ อืมนี่ครับเดี๋ยวนี่แหละครับนี่นี่นี่รอยบิ่นเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นชัดนะครับ นะครับ จำตำหนินี้ไว้ก็ได้นะครับ สองจุดข้างหน้าเนี่ยนะครับผม อันนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆดูตำหนิข้างหลังนะครับเพื่อนๆครับ อืมนะครับต้องซูมให้ดีชัดๆนะครับเพราะมันลางๆจางมากนะครับ แล้วก็หลังท่านหลังนูนเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเป็นนูนนะครับมันก็เลยดูลำบากนิดนึงนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับจะมีร่อง อ่าเป็น นะครับ นี่เนี่ยเพิ่งพอเห็นไหมฮะเนี่ย วิ่งขวางยันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เป็นร่อง จางๆนะครับ พอเห็นนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะวิ่งขวางยันไปนี่ครับเส้นตรงนะครับ หลังหลังเหรียญเป็นนูนนะฮะก็เลยดูยากนิดนึงมันสะท้อนแสงนะครับ อืมดูอย่างนี้จะไม่เนี่ยต้องมีกล้องดูนะครับ ถ้าถอดกล้องดูจะเห็นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับวิ่งเงี้ยนะครับ ดูเหรียญนะครับ เก๊รับรองไม่ติดนะครับเพราะว่ามันจางมากนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนเห็นไหมจางๆเนี่ยนะครับวิ่งขวางไปเนี่ยครับ นะครับพอพอเห็นนะ แต่ถ้าไปมีกล้องเป็นกล้องส่งด้วยตาเนี่ยเห็นแน่นอนเลยนะครับ นี่ครับ อืมนี่มีพลาสติกซ้ำอีกนะครับ เดี๋ยวมีพลาสติกซ้ำอีกนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อยู่ยากนะครับตรงจุดนี้นะครับ วิ่งขวางมาทางนี้แหละครับ ต้องดูดูที่กล้องนะครับต้องดูที่กล้อง นะครับ ดูจุดอื่นดีกว่าครับ คือว่าบอกไว้ให้เพื่อนรู้ว่ามีจุดนี้จุดนี้นะครับเดี๋ยวบอกดูจุดอื่นครับ เนี่ย จุดต่อไปนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ มันคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับเป็นเป็นเป็นร่องแบบนี้นะครับร่อง เป็นร่องนะครับขวางยันอุนะครับตัวด้านขวานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมองนี้ก็จะเห็นนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นร่องนะครับขวางยันอย่างนี้นะครับอ่าไอ้อย่างที่บอกอันอันแรกเมื่อกี้ที่ผมไม่ค่อยเห็นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นะครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญนะครับ เนี่ยเพื่อนๆต้องเป็นร่องนะฮะอันนี้ยังเห็นนะฮะ เนี่ย เป็นร่องมาทางนี้แหละครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเห็นร่องนะฮะ ขวางยันอย่างนี้ครับ ก็มีทุกเหรียญแล้วครับ ใช้กล้องส่งนะฮะไอ้ จุดตำหนิแบบนี้นะครับ อืมเนี่ยเนี่ยชัดนะครับ อันนี้ชัดหน่อยนะครับเห็นไหมฮะร่องเป็นร่องขีดอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ จุดเมื่อกี้ก็ดูตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่ชัดนะครับอันนี้ชัดกว่านะครับ เนี่ยฮะเป็นร่องขีดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจุดอื่นครับ เพื่อนๆนะครับให้ดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญผ่านเหรียญมาแล้วอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เนี่ย ก็มีรอยกระแทกของบล็อกนะฮะ นะครับเป็นรอยแบบนี้นะครับแถบนี้ด้านนี้ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านอื่นก็จะไม่มีนะครับไม่มีนะครับ เป็นรอยแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะแคงเหรียญมานิดนึงนะครับก็จะเห็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเห็นเหมือนกันไหมฮะ นะครับ แบบนี้ครับ เป็นจุดตำหนิที่เราเอาไว้ดูนะครับเวลาไปเช่าหา ตามแผงพระหรืออะไรด้านนอกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับ เราดูได้ครับ ครับไม่ไม่โดนของเก๊นะครับประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับไม่เจ็บใจด้วยนะครับ นะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับ และนี่คือนะครับเหรียญนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญปลดหนี้นะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ เหรียญรุ่นปลดหนี้ของท่านนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสำคัญอีกเหรียญนะครับที่คนนิยมเก็บหากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คราวหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆผมก็จะมาแนะนำใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีครับ